เฮ้ วันนี้จะเป็นวันที่เราจะบุกขึ้นไป ยกพลขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปทำอะไรอ่ะเอาลืมอ่ะ เฮ้ย ว่าแต่ว่าคนไปไหนกันหมดเลย ก่อนอื่นกัปตันครับหยิบปืนมาเลย โอเคดีมากเจ้ากะลาสี ฉันจะไปยึดเมืองข้างหน้านั่นเอง เฮ้ยเล่นอยู่คนเดียวเป็นกัปตันก็เป็นกะลาสีก็เป็น เฮ้อ หาคนมาเล่นด้วยดีกว่า เฮ้ยตะกี้ใครมาเงือกเงือกแงกแงกอะไรตรงนั้นเนี่ย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันสงสัยเราจะต้องใช้คาถาวิเศษเสกเพื่อนมาเล่นด้วยละมั้ง ติ๊ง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  เพื่อนจงมาเล่นกับเราอะเดะ
เฮ้ย
ใครอะ
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรอ่ะ
ใครอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเหรอ
เฮ้ยใครอ่ะ
เราเป็นนางเงือกน้อย
เหรอเราไม่ใช่นางเงือกน้อย
แล้วเธอเป็นอะไรอ่ะ
เราเป็นราชาโจรสลัด
ราชาโจรสลัดเหรอ
นี่เรา
อ๋อดีจังเลยอ่ะดีจังเลยอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนราชาโจรสลัด จะต้องมาจำหานางเงือกใช่หรือเปล่าอ่ะ
เปล่าเราจะมาจับเงือกนี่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 
มาจับเงือกเหรอเอาจีเอาจีแน่จริงก็ต้องจับให้ได้ด้วยนะ
นี่ นี่นี่นี่ นี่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 ยิงยิง
อันแน่จริงก็ต้องจับให้ได้ดีแน่จริงต้องจับให้ได้ด
ยิงยิงยิง ส่งสมีบัติของเธอมาเดี๋ยวนี้
อ่ะไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
ไม่ให้เหรอเอาสมบัติมาเอาสมบัติมา
ไม่ให้สมบัติไม่ให้สมบัติไปดีกว่าไปดีกว่า
เอ้ยไปไหนแล้ว เอาสมบัตินางเงือกมาเอาสมบัตินางเงือกมา
ไม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวเราขึ้นเรือเป็ดก่อนดีกว่านี่
นี่นี่
ไม่ให้สมบัติหรอก
นี่สาดน้ำใส่เลยนี่แน่
ไม่เคยขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นมา
นี่สาดน้ำใส่นี่แน
เราขึ้น
่
เรือยูนิคอร์นและเรือเป็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ยให้เราขึ้นมั่งด
เรืออะไรอ่ะ เอาไม่เอาอ่ะไม่ให้อ่ะเอา
ี ไม่ขึ้นเราจะร้องไห้แล้ว
ไม่ให้ อ่ะ ไม่ให้อ่ะ อ่ะขึ้นมาก็ได้
ฮะ
ขึ้นก็ได้
จริงเปล่า
จริงๆอ่ะ
<laughs>
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เฮ้ยนั่งยังไงอ่ะโอ้ยนั่งได้แล้ว
นั่งยังอ่ะทำไมไปนั่งไกลจังเลยอ่ะนั่งด้วยจี
ไม่รู้เรานั่งตรงอื่นไม่ได้แล้วทำไงต่ออ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าตอนนี้หิวนมแล้วอ่ะ
โอ้ยน้องไม้ม้ายูนิคอมมันไม่ไปต่อเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันดีมะยูนิคอร์นไม่ไปต่อแล้วเหรอ
เออเราหิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วเหรอ
เราหิวแล้วอ่ะเราเปลี่ยนที่นั่งจนเราหิวแล้วอ่ะ
เราก็หิวเหมือนกัน เราก็หิวเหมือนกันน่ะ
ดูหน้าเราดิ
นั่นเราก็เอ๋อแล้วอ่ะ
โอ้น้ำลายยืดหมดแล้วอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
ก็ไปกินดิ
หาของกินเหรอ
อุ้ย อุ้ย ข้างล่างน้ำใสใส
อะไรเหรอ น้ำใสมากเลย
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินข้างบนดีกว่า
ไหนมีอะไรกินมั่งเนี่ย
ไม่รู้ดิแม่พามาปิกนิกอ่ะเนี่ยของกินเยอะเลยอ่ะ
มีเหรอมีเค้กด้วยอ่ะ
กินไหมอ่ะ
เรากินแตงโมก็ได้
เดี๋ยวเรากินเค้กนะ
เออ
งำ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  อร่อยไหมอ่ะ
งั้นแหละ
แต่ว่ามันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเธอนี่กินเยอะจริงๆเลย
เราหิวนี่นาถ้านายไม่หิวไม่ต้องตามเรามานะ
เอามันเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาของกินดีกว่า
เราก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ตกลงจะมาใช่ไหมอันเนี่ย
ไปไปไปจีไปไป
ไปแล้วเหรอไปไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยเอาหัวชนนะหัวชนนะ
เราวิ่งยังไงเนี่ย
เอาหัวชนนะ หัวชนนะ
เฮ้ยทำไมเรื่องมากอย่างนี้มานี่เร็ว
หัวชนนะเจ็บป่ะ
เฮ้ยแวะกินนมตรงนี้ได้นี่นามีคนมาตั้งทิ้งไว้
เอากินนมเหรอ
เดี๋ยวชงนมก่อน
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ชงนมชงนม
ชงนมเนี่ยเหรอ ทำไมไม่ให้เราชงก่อนน่ะ
เอาก็เธอมาช้าเรามาก่อนเราก็ต้องชงก่อนดิ
ใจร้ายอ่ะใจร้าย
เข้าแถวเข้าแถว
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
กินก่อนกินก่อนโอ้ยเอือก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 เฮ้ย
ทำไมกัปตันโจรสลัดไม่ให้นางเงือกก่อนน่ะ
ทำไมอ่ะก็เราจะมาล่าสมบัตินางเงือกนี่นะ
โอ้มาล่าเราด้วยหรือเปล่าวะโอ้ใจร้ายใจร้ายที่สุดเลย
เราล่าไม่ได้อ่ะ เราไปหาอะไรทางอื่นเล่นดีกว่าไปโอ้ยทางนู้นมีอะไรด้วยอ่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
โอ้บ้านสีเหมือนลูกกวาดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรเหรอ
โอ้ยช้าไม่ทันใจขี่รถไปดีกว่า
ขี่รถเหรอเอารถอะไรดีนะ
นี่ เรามีรถอะไรมั่งเนี่ย
เฮ้ยเอารถสปอร์ตสุดหรูดีกว่า
นี่
เฮ้ยเฉียตังอ่ะเฉียตังไม่มีตังซื้ออ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เฉียตังอ่ะเฉียตังอ่ะงั้
ไม่เอาไม่เอา
นเอาอันไหนดีอ่ะอันไหนดีนะ มีอันไหนที่แบบที่เอานี้กันนี้ก็แล้วกัน นี่สีเหลืองไงสีเหลือง
ได้แค่อันเดียวเองอ่ะ
เนี่ยเราเอาอันสีเหลืองนี่แล้วกันนะ
ไปข้างหน้ากันดีกว่า
ปะปะปะ
นั่นไง
อู้มีบ้านอะไรเต็มเลยอ่ะ
นั่นไงอุ้ยนั่นอะไรอ่ะมีเหมือนไชน่าทาวน์อยู่ข้างในด้วยอ่ะ
บ้านอะไรหรอ
นั่นไงอ่ะไชน่าทาวน์อ่ะ
ไหนไชน่าทาวน์อ่ะ
นี่ไงใช่เปล่า
ไหนอ่ะคือไชน่าทาวน์
นี่ไงมีเสาๆเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่เปล่า
ไม่รู้จี
โอ้เข้าไปแล้วท่าทางน่าจะหลง
หลงอ่ะเปล่าอ่ะฮะฮะ
ไม่เอา
เธอรอเราด้วย
ไม่เอาแล้วกลัวออกดีกว่า
ทำไมอ่ะฉันน่าสนุกดีนะ
โอ้ยมันน่าจะหลงอะนะ
จะหลงเหรอไม่หลงหรอกมั้งลองเข้ามาดูกัน
เอาไปซะเฉยเลยไปไหนแล้วว่า
เร็วๆมาเร็วดิมาเร็วๆดิ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
อ้าวเรางงอ่ะ
เอาทางตันแล้วอ่ะ
ตันแล้วเหรอ
ทางตันนะเปล่าอ่ะ
ทางตันด้วยเหรอ
ทางไหนอ่ะทางไหนฮะทางไหนอยู่ไหนเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปทางไหนเนี่ยเอาตันอีกแล้วตันแล้วตันอีก
ไม่รู้อ่ะ
นี่เขาทำไว้ทำไมเนี่ยแล้วเราจะออกได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอาไงดีอ่ะ อ๋อไม่รู้อ่ะไม่รู้ฮ่าฮ่า
ตันนะตันนะ
อาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
ตันนะ
พี่จ๋า ทำไงดีอ่ะพี่จ๋า
ง่วงนอนนะ
ทางนี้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 
ทางไหนอ่ะเอาพาเราไปตันอีกแล้ว
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ๋อทางตันอีกแล้วทางตันอีกแล้วอ๋อ
เอาไม่หลับกัน หลับแล้วง่วงนอนอ่ะ เอ้ยมาเนี่ย
เอาตื่นตื่นตื่นก่อนแล้วตื่นตื่นตื่น
เออ เอ้ยออกก่อนเร็วมา
ออกได้แล้วโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะตกใจ
โอ้ยเข้าไปข้างในหน่อยดิมีอะไรให้เรามั่งเนี่ย
ตกใจหมดเลยอ่ะ
อุ้ย
มีแอปเปิลด้วยกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ของใครอ่ะกินได้หรอ
กินได้เนี่ย
ขอสักอันหนึ่งนะไม่ไหวแล้วหิว
ไม่ไหวแล้วหิวอ่ะไม่ไหวแล้วไปหาของกินก่อนดีกว่า
เฮ้ยเราหิวข้าวอ่ะ
ไปหาข้าวกินก่อนเร็ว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 
นี่เรากินข้าวตรงนี้ได้ใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้ว ดีนะที่เราโตขึ้นมานิดนึงนะไม่นั้นเราแย่แน่นอนเลยอ่ะ
ขอนั่งกินก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
โอ้ยทำไมที่นี่มีแต่โจ๊กแค่นั้นเองอะน่าเบื่อจริงๆเลย
นายได้โจ๊กเหรอ
เออ
เราได้อันนี้มา
อะไรอ่ะ
สปาเกตตี้
โห อ่ะ
ของกินเราดีไหมล่ะเรากินสปาเกตตี้
ตรงนี้มีอะไรให้เล่นมั่งเนี่ย
อะไรเหรออะไรเหรอ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีชุดออกใหม่ด้วยเหรอ
ชุดใจเหรอ
ชุดไหนเนี่ย
ชุดใจอ่ะอ๋อ
Happy New Year
ไม่เอาอ่ะชุดฉีนี้เราไม่ชอบเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้
อะไรอะไร
โห
อะไรเหรอ
นี่ไง
โอ้ my god
ชุดป๊อกอีกป๊อกอีก
ชุดป๊อกจิกเหรอ
เออป๊อกอีกป๊อกอีก
ป๊อกจิกเหรอ
เออ
เดี๋ยวลองซื้อดูหน่อยนะ
มีตังค์เปล่าเนี่ย
อุ้ยวันนี้แม่ให้ตังค์มาเยอะอ่ะซื้อได้แน่นอนเลยชุดป๊อกจิกเหรอ
ขอซื้อป๊อกอิดหน่อยครับอุ้ย
เอาวันนี้นะคะ
เฮ้ยซื้อได้ด้วยเอ้ยใส่ชุดป๊อกอิดดีกว่าป๊อกอิดป๊อกอิดป๊อกอิด
ซื้อได้ยังอ่ะ
ได้แล้วได้ชุดป๊อกอิดมาแล้ว
หาซื้อชุดป๊อกอิดได้ยังไงอ่ะทำไมเราซื้อไม่ได้อ่ะอันไหนป๊อกอิดเจ้าอ่ะ
เย้อันนี้ป๊อกอิดไง
ทำไมเราไม่มีป๊อกอิดอ่ะเอานี่ไงเราได้แล้ว
ซื้อแล้ว เราก็ซื้อแล้วก็ใส่ดิปะโถ
เราลืม
อะไรนี่ อะไรของเธอนี่เธอเล่นเป็นป่ะเนี่ย
เราลืมอ่ะเราลืมอ่ะลืมนิดลืมหน่อยไม่ได้เหรอ
เออ
ลืมนิดลืมหน่อยไม่ได้เหรอ
เราไปเที่ยวข้างนอกกันเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่อะไรเหรอ
เฮ้ยยานอวกาศ
ไอ้ยานอวกาศที่ไหนไม่ได้ไปหามะกรูด
แล้วยานอะ
ยานอวกาศวิ่งเราได้ยานอวกาศด้วย
ไหนยานอวกาศทำไมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้รับยานอวกาศแล้ว
ได้ยานอวกาศด้วยเหรอ
นี่ไงนั่งแล้วเนี่ยเรานั่งป๊อก
หุยได้ยานอวกาศด้วยเหรอเราอยากได้ยานอวกาศมานานแล้ว
นั่งยานอวกาศด้วย ใช่แล้วใช่แล้ว เฮ้ยอย่างแช่เลยอย่างแช่เลยสุดยอดไปเลย
โอ้ยเราเป็นกัปตันแล้วกัปตันกัปตันกัปตัน
อุ้ยขอจับหน่อยนะขอจับหน่อยนะสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เทพเลยเย
สุดยอด้เลยสุดยอดเล
อุ้ยข้างหลังมีแสงเหมือนไฟด้วย
ย โอ้ยสวยสวยสวยสุดยอดเลยสุดยอดเลยเย้
เอ้ ย